ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ที่ช่องโอรวมเก๋งมือสองมินบุรีนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้อยู่กับผมที่เพชรยนต์รถมือสองสาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับผมวันนี้พารถเก๋งนะครับ มาดูนะรถเข้าใหม่นะครับสำหรับตัว Toyota Vios นะ ที่ผ่อนเบาๆนะครับ เริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวรองท็อปด้วยนะตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Mid นะครับปี สิบเก้า นะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะสำหรับตัวนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับผมเข้าศูนย์ทุกๆหมื่นโลด้วยนะสำหรับตัวนี้โครงสร้างเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม่ตัดต่อไม่มีพบเจอแน่นอนนะครับผมตัวนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับเพราะว่าเป็นรถใช้งานนะสำหรับตัวนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยพี่นะครับด้วยเลิกเรื่องเลขไมล์นะต่างๆ ไม่ต้องไปคิดเลยพี่นะสำหรับตัวนี้นะครับดูโครงสร้างนะพี่นะดูโครงสร้างนะครับถ้าคันนี้ไม่มีชนนะไม่มีอะไรพังเลยนะครับมีใช้ไปกว่าครึ่งพี่แต่ในส่วนของเลขไมล์ในส่วนการใช้งานแค่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆดูแล maintenance ต่างๆตามรอบนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะวิ่งประมาณ สามถึงสี่ แสนโลได้เลยนะพี่นะยาวๆนะครับอยู่กับเราได้อีกเป็นสิบปีนะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูนะครับทุกซอกทุกมุมของรถคันนี้นะครับแล้วก็คำนวณเรทผ่อนต่างๆดอกเบี้ยต่างๆสำหรับเดือนสิ้นเดือนของกันยายนนี้นะครับหรือว่า ในเดือนตุลานะครับผมจะมีดอกเบี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะแจ้งในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรุมเก่งมือสองมินบุรีหรือว่าช่อง TikTok ของผมโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูเลยนะครับผมสำหรับหน้าโฉมหน้าของเจ้าตัวรองท็อปคันนี้นะครับตัวรองท็อปนะจะได้เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มีมาให้ครบแล้วไฟตัดหมอกนะครับผมก็มีมาให้กันนะตัวนี้ด้านหน้าจะเหมือนกับตัว High เลยนะจะเหมือนกับตัวท็อปนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฟังก์ชันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับกับตัวท็อป ถ้าอยากได้นะครับผมที่มันผ่อนเบาๆนะครับ ราคาห่างจากตัวท็อปไม่ไม่กี่หมื่นเองพี่ตัวนี้ผ่อนอยู่ หกพัน เผลอๆตัวท็อปผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน นะครับ เอาตัว Mid นะเอาตัวรองท็อปไปใช้งานผมว่าตอบโจทย์กว่านะครับ ด้วยรูปทรงด้านหน้านะครับไฟหน้าก็เหมือนกันไฟ daylight ไฟตัดหมอกต่างๆเหมือนกันหมดเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงนะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับต่างกันที่นะตัวตัวท็อปจะได้เป็นตัวปุ่ม Engine Start นั่นเอง นะครับแต่ในส่วนของตัว Mid ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบไขอยู่นั่นเองต่างกันแค่นี้พี่ต่างกันแค่นี้นะฟังก์ชันคือต่างๆเหมือนกันหมดนะครับกล้องถอยมีเหมือนกันเซ็นเซอร์มีเหมือนกันนะครับจอทัชสกรีนมีบลูทูธต่างๆให้หมดนะครับ แต่วันนี้ผมพามาดูตัวรองท็อปก่อนนะควบคู่การตัดสินใจนะครับแต่ให้ผมแนะนำตัว Mid ก็พอแล้วนะพี่นะราคาดีมากนะครับส่วนตัวนี้นะล้อแม็กได้แม็กนะครับเดิมๆโรงงานขอบสิบห้าตัวนี้เลยตัวนี้นะครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเรียบร้อยนะ สภาพดีนะครับผมยางขัดเงามาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้โอ้โห โครงสร้างดีนะครับ ตัวนี้ภาษีพรบต่างๆต่อให้ครบแล้วนะครับหมดหกเก้านะเดือนมีนาหมดหกเก้านะครับตัวนี้ รถถูกรถถูกกฎหมายนะครับใบสคบต่างๆมีมาให้ครบกระจกด้านหน้ากระจกด้านข้างต่างๆเดิมโตโยต้านะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะสำหรับตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่ตัวด้วยนะครับ นี่กระจกเดิมๆด้ามจับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและในโครงสร้างนะครับตัวนี้ นี่ ตัวน็อตต่างๆเดิมแผ่นเพจตรงนี้อยู่ที่เดิมนะครับปีสิบเก้าผลิตช่วงประมาณกลางๆปีนั่นเองนะครับอ่าโครงสร้างดีพี่เสา เอ ต่างๆด้านบนดีนะครับ แผงประตูเดิมๆนะเม็ดอาร์ต่างๆแผงประตูเดิมๆแบบนี้เลย โอ้โหผ่อน หกพัน พี่นะตัวนี้ผ่อน หกพัน นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ ต่างๆได้หมดนะครับอันในส่วนประตูหลังตัวนี้นะทั้งสองฝั่งมีระบบล็อกเด็กให้เรียบร้อยนะพี่ ใครมีเด็กเล็กนะครับผมในครอบครัวก็อย่าลืมนะ ใช้ตัวระบบล็อกเด็กด้วยนะครับผมเดี๋ยวน้องอยู่บนรถในรถนะครับเดี๋ยวน้องเปิดประตูมาจะเป็นอันตรายได้ ตัวนี้ความปลอดภัยมีมาให้พี่สำหรับด้านหลังนะครับไฟท้ายเดิมๆโลโก้ Vios นะผมตัวนี้มาจาก K Motor นะพี่ตัวนี้มีกล้องถอยนะครับนี่สวยๆเลยทะเบียน สี่หกห้าศูนย์ นะครับผมคันนี้น่าสนใจพี่ นะครับ กันชนด้านหลังกันชนด้านล่างเดิมๆนะครับผม ไม่มีร่องรอยชนหนักนะสำหรับตัวนี้นะครับกระจกด้านหลังเดิมๆนะไล่ฝ้ามีให้ครบเสาอากาศมีมาครบแล้วเรียบร้อยพี่ โอ้โหสภาพดีนะครับสภาพดีเลยนะเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะเดิมๆนะครับล้อแม็กต่างๆเดิมเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูโครงสร้างฝาท้ายกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้ นี่จะเปิดตรงข้างที่นั่งและตรงนี้ถ้าผมจะเปิดเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวดูร่องรอยโครงสร้างฝาท้ายกันก่อนนะครับผม ตัวนี้ฝาท้ายให้ดูโครงสร้างก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าฝาท้ายเดิมๆแบบนี้พี่ นะไม่มีเปลี่ยนนะครับไม่มีพ่นสีไม่มีอะไรเลยตัวน็อตเดิม อ่านี่ตัวน็อตเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะตัวรูนะครับผมตรงนี้กลมๆเดิมๆเลย นะระบายอากาศได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะไม่มีอากาศอับชื้นแน่นอนนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับส่วนด้านในนะช่องเก็บของต่างๆนะครับ นี่กว้างนะพี่พูดถึงกว้างไหมกว้างนะครับของ Vios นะ ตอบโจทย์เลยสำหรับรถซิตี้คาร์นะครับขับขี่ในเมือง ขับขี่นอกเมืองเดินทางไกลต่างๆตอบโจทย์เหมือนกันไม่เหนื่อยแน่นอน นะได้เกียร์ออโต้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ ยางอะไหล่มีให้นะครับถุงดำตรงนี้เก็บพวกอุปกรณ์นะ พวกแม่แรงต่างๆนะครับผมถ้าแม่แรงตัวนี้จะอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ใต้ที่นั่งของ ข้างคนขับนะด้านหน้าข้างคนขับแม่แรงจะอยู่ใต้ที่นั่งนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างในตัวรถกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็เปิด สตาร์ทรถให้ฟังเสียงกันบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวรองท็อปนะจะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้ มาอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ พูดถึงไมล์แสนห้าใช้งานมาช้ำไหมไม่ช้ำพี่ดูข้างในนะครับ นี่ในห้องโดยสารคือมันยังกริบอยู่เลยนะครับตัวนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับคอนโซลด้านหน้านะ แข็งแรงทนทานนะครับจอกลางตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ นี่ ระบบทัชสกรีนมันจะเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆได้หมดนะพี่ เชื่อมต่อบลูทูธนะมีกล้องถอยให้พร้อมเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ สภาพพร้อมใช้นะครับ แอร์ปรับออโต้ได้นะครับผมเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ นี่ที่วางของช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตรงนี้ก็เก็บของเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกันเบรกมือแบบดึงนะครับตัวนี้โครงสร้างเดิมพี่ โอ้เบาะคู่หน้านะครับแต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาหมอนตรงหมอนเบาะไปปรับแก้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีร่องรอยการใช้งานแต่ไม่ได้ฉีกขาดจน น่าเกลียดนะพี่ตัวนี้มันจะเป็นแค่ร่องรอยพับเฉยๆเดี๋ยวเอาตัวหมอนไปปรับแก้เฉยๆนะครับตอนนี้ นะแต่โดยรวมนะครับสภาพเดิมๆนะโครงสร้างเดิมๆนะพี่ รับประกันไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักเลยตัดต่อไม่มีด้วย สภาพคือมาแบบนี้พี่แค่เอามาล้างแล้วก็เอามาเก็บงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกัน สภาพดี Vios หนึ่งจุดห้า Mid คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ของตัว Mid นะครับผมรองท็อปตัวนี้สี่สูบสิบหกวาล์วแถวเรียงเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับเกียร์ตัวนี้นะ ซี วี ที นะครับผมตัวนี้ด้วยกำลังนะครับผม หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับหนึ่งร้อยแปดแรงม้าเลยนะ ขับขี่ในเมืองสะดวกสบายแน่นอนนะครับอัตราการเร่งต่างๆเดิมๆนะครับ ไม่มีช้าไม่มีอืดแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับด้วยโครงสร้างเครื่องนะครับ ตัวฝาต่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะตัวน็อตไม่เคยมีขยับนะครับนี่ไดสตาร์ทต่างๆด้านในนะเดิมๆแบบนี้เลยพี่ นะครับผมคอมแอร์ต่างๆอยู่ครบนะตัวนี้ดูแลจัดสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพเดิมๆเสียงเดิมๆแบบนี้เลยนะด้วยตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะเดี๋ยวเช็คค่าแบตให้นะครับผมถ้าค่าแบตต่ำกว่าเกณฑ์นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะแต่ด้วยโครงสร้างตัวนี้เดิมๆนะครับ นี่เบ้าโช้คเม็ดอาร์นะครับตัวน็อตต่างๆเดิมนะน็อตฝากระโปรงด้านบนเดิมนะครับ ไม่เคยมีโดนประแจไม่เคยมีโดนไขเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับผมคันด้านหน้านะสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ดูกลมนะตัวน็อตต่างๆเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยมีขยับสีเดิมๆแบบนี้เม็ดอาร์คนะครับ ตามอกอยู่ที่เดิมนะด้านบนนะครับผมแผ่นกันความร้อนมีมาให้ตรงกลางนะครับผมรูระบายอากาศด้านบนนะเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมนะครับสติ๊กเกอร์แบบเดิมๆแบบนี้แล้วนะครับโอ้โหสภาพดีนะครับย้ำอีกทีตัวนี้นะครับเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid นะครับปี สิบเก้า ใช้งานมา หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะครับประมาณ หกพัน กลางๆเท่านั้นนะประมาณ หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับ บวกลบไม่เกินนะบวกลบไม่เกินนี้แน่นอนนะครับใครสนใจคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ สองจุดสองเก้า เท่านั้นเฉพาะเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ วันนี้จะลงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า นะ วันที่ ยี่สิบเก้า ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อได้เลย แคปหน้าจอหาผมหรือว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผมด่วนๆตอนนี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หรือว่าแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้ หาผมเซลโอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผม วันนี้ก่อนจากลากันฝากกดไลค์กดติดตามช่องโอรมเก่งมือสองบินบุรี หรือว่าจะเป็นช่อง TikTok ของผม เข้าไปดูผลงานของผมได้นะครับ จะรีวิวนะแล้วเป็นคลิปสั้นๆประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ใน สอง ช่องนะ จะเป็นช่องโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองฝากไปกดหัวใจนะครับ และจะมีการไลฟ์สดด้วยผ่าน TikTok นะครับกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยทั้ง สอง ช่อง หรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ของผม ช่องนี้และก็ช่องอื่นๆนะครับผม เดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านล่างนะครับผมมาให้นะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจคันนี้อย่าลืมติดต่อกลับมานะครับผมรถสวยๆงามๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวคือเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ